สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมคุกขี้ไก่นะคะ ประวัติโดยย่อนะคะ โบราณสถานอันทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์แห่งนี้ สร้างขึ้นมาเมื่อปี พ.ศ. 2436 หรือรัตนศก 112 นั่นเองค่ะ ในช่วงที่มีกรณีพิพาทระหว่างไทยกับฝรั่งเศสนะคะ และกองทหารฝรั่งเศสได้สร้างคุกขี้ไก่นี้ขึ้นมา เพื่อใช้กักขังคนไทยที่ต่อต้านอำนาจค่ะ โดยสร้างขึ้นเป็นหอสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขนาดกว้างยาวด้านละ 4.4 เมตร สูง 7 เมตร มีช่องระบายอากาศอยู่ 2 แถว หลังคาโปร่ง ทั้งนี้เล่าลือกันว่า คุกขี้ไก่เป็นที่คุมขังที่เต็มไปด้วยความทรมาน เพราะชั้นบนจะใช้เป็นที่เลี้ยงไก่ ซึ่งจะถ่ายมูลนะคะ ราดศีรษะนักโทษที่อยู่ภายในนั้นตลอดเวลา ทางเข้าเป็นประตูเตี้ยๆระดับเอวต้องคลานเข้าไปค่ะ ถ้าได้มาจันทบุรีนะคะ มาแหลมสิงห์ก็คือต้องแวะให้ได้เลย เพราะว่าเป็นทางผ่านด้วยนะคะ สวยงามมากค่ะ ทางประวัติศาสตร์